ยานสิจ้างไปก่อสร้างค่าแรงมื้อละจักบาท เออ เฮ็ดบ่เป็น นี่มานี่เด้ยายอ่ะ บนเจ้ายื่นหนังสือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถือกล้องให้แม่อันเด้อ แม่อันบอกว่าอยากไลฟ์สดแต่บ่มีคนไลฟ์ให้เพิ่นว่า นะคะ
เออซื้อหันละเออ
แมนแมนแมนมึงนั่นล่ะ นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแม่แม่ FC นะคะแม่อันนะคะ เขาช่องแม่อันแล้ววันนี้ มาหัวแข่งกันกับแม่อันตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ คุณพี่ประกาย สวัสดีค่ะ พี่แขก คนงามพะนะ <laughs> สวัสดีค่ะเย่เป็นนางวันนี้ค่ะ โอ้ยแล้วเนี่ยไปเห็นแม่อันบังเบิดบังนึง นี่นะคะ วันนี้พ่อเรือนทำงานแล้วพันวาละวาบอกเมฟซี่เนี่ยพ่อเรือนเห็นงานแล้วเด้อพันวา สวัสดีค่ะ คุณป้าจะรวยพร
คูณ8คิวแถมคูณหน่วยหนึง
ฮะ นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี นะคะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้จะเสร็จแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวกะ จุ่มพอใหญ่เลื่อนพันวะ อ๋อรอนานจังลงคลิปไม่ค่อยต่อเนื่องพะนะ สวัสดีนะคะ คุณพี่สุจิตรานะคะ สวัสดีนะคะ เมฟซี่เราว่าโฆษณาอยู่ฝากมาด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวพอเห็นพอใหญ่เลื่อนเหตุงานแล้วว่ะ นี่นะดูไม่อ่านบาท เขาก็ไม่ได้สวยและหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะคะแล้วก็สวยด้วยการกระทำด้วย นี่นะคะดู สวยนะคะ สวยมากๆเลย นะคะ
ข่อยก็บ่ล้างมือ
นะคะ โอ้โห ความร่วมมือร่วมใจ ของ แม่แม่ๆพ่อควาญแม่ควานนะ สวัสดีค่ะ วิทวะจำเริญเก่งสุดยืนสั่งพะนะ <laughs> พี่อ้วนแล้วมา <laughs> เพลิน พี่อ้วนแล้วมาวิทวะจำเริญเก่งสุดยืนสั่งพะนะ โอ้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  ค่ะ โอ้โอ้ดูดูดูดาวดาวเขียดอีหยังพุ่นค่ะ ดาวเขียดอีหยังพุ่น ดาวอยากไม่เห็ดน้ำตีดาว พ่วนพ่วน ดาวดูดาวโกรธอะไรคะแม่ FC สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เข้ากล้องไม่อั้นนะคะ วันนี้โอ้ยคนเขียดคนเขียดคนเขียดเห็ดน้ำพอเลิศเห็นพอเลิศเห็ดงาน แม่นบอ แม่นบออ้วนแม่นบอ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องอ้อสุจิตราเอ้ยสุภารัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่อมรานะคะ สวัสดีทุกท่านเลย ดาววันนี้ดาวตกมันอีกแล้วนะคะ ดาวตกมัน สวัสดีรอบห้องนะคะแม่แม่ FC พันละ ดาววันนี้ดาวคึกอีหยังเนาะดาวดาว เมื่อวานแล้ว นะคะ
ขนาดว่าแอบ หลังต้นไม้แล้วเด้นี่เต็มเต็ม
<laughs> หมูดาว โกรธที่ใช้พ่อทำงานหรือเปล่าเพิ่นว่า <laughs> เขียนยังลูก นะคะ เศร้าเขียดแล้วค่ะเศร้าเขียดแล้ว เศร้าเขียดไป อย่านะอย่านะ อย่ากลับก่อนทองคำมานะ โอ้เอ้ยเยอะเชอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอยากซอยอยากซอยคุณแม่ อยากซอยคุณยายเฮ็ดงานบ่ลูก โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายะเฮียเฮีย เขียดแห้งเขียดแห้งกำลังคึกเลย บ่เศร้าคึกจักเทือค่ะนี่ อ่ะพี่หลงไปบอกไปบอกเบิ้งพี่หลง พี่หลงไปบอกดาวเบิ้งเป็นหยัง สิมานอนเฝ้าน้องได้บัดนี้ มานอนเฝ้าน้องแล้วนะพี่หลงนะคะ โอ้พี่อ้วนมันว่าพี่แขกจัดกล้วยให้ลูกชายสีกำลังสุกเลยเมียนอยู่ค่ะ <laughs> กำลังคึกน้ำนี่ลูกชาย พี่ปียังไม่กลับนะคะพี่ปีอยู่ตรงนี้นะคะพี่ปี นี่นะพี่ปี พี่ปีอยู่ข้างข้างๆนะเพราะงั้นแดดร้อนแล้วนะคะ นะเดี๋ยวเราไปดู พ่อควาญแม่ควาญกัน มีจ้ามีค่ะ พี่แขกมี
คุณลองถ่ายดู เพราะว่าผมจะดูทีมเจ็ดท่า แล้วผมก็ เอ้าโทรศัพท์ใครน่ะ
ของมีอันช่องพี่ Lerdluck ตัวนี้
พ่อโอ้ยขอใจช่องข่อย
มีอัน เขาว่าช่อง เขาว่าช่องข่อยเขาว่า
บอกกันว่าไต้เหรียญครับไล่สด หัวโทรศัพท์เขา
<laughs>
โอ้ย
แม่วอน พี่แขกว่าขอให้บักนายซิมแหน่สามหวีจ้า โอ้ บักนาย บักนายได้กล้วยแล้ว บักนายได้กล้วยแล้ว หมดเวลาคึกครับคึก เอ๊ะ พี่หลงละบาดนี้ เดี๋ยวพี่ส่งคะแนนให้ 300 คะแนน คะแนนหยังเนาะพี่แขก พี่แขก 300 คะแนนอีหยัง สวัสดีค่ะ คุณพี่หนูปา สวัสดีค่ะ ค่ะ สามหวีจ้า สวัสดีค่ะ คุณพี่ละพี่รัต ค่ะ ขอบคุณนะคะ กว่าจะได้ถ่ายเพิ่นว่ากว่าจะได้เบิ่งแม่นบ่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ โอ้โห อ้วนคึก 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 เฮ้ยยะ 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 ดาวจะได้กินกล้วย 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 โอ้ กล้วยนะอ้วนมาแล้วนะ กล้วยอ้วนมาแล้ว และแล้วก็ได้กินกล้วยเพิ่นว่า ยังไม่แดดล่างก่อน มาดูนะคะ นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้ว เหลือล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะ แม่อันสุดยอดเลยค่ะ แม่อันเฮา แม่อันสุดยอดเลยค่ะ นะคะ อย่าสาวสามเหลี่ยมฟาดกันเด้อ อยู่ใกล้กันน่ะนะ <laughs> ยายงง ช่องเลือดรักแต่เสียงแหลน ข้าวหอมมาไหม ข้าวหอมนอนอยู่ค่ะ
บ่เป็นหยังดอก มันบ่แม่นผัวเขา
<laughs> อันนี้บ่แม่นผัวเขา อ๋อ
ต่างคนต่างบ่หาร
โอ้ คุณป้าจรวยพรบอกว่าแม่อันเก่งแท้ โอ้ย งานแม่อันนะคะ งานแม่อันมักคักค่ะ มุนโลกโลกอยู่นี่แหละค่ะมื้อนี้ แม่อันช่างโยธาเก่าพะนะ เขามีฝีมืออยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ โอ้ แม่พี่แล้วว่าแม่อันเก่ง มาเชียร์แม่อัน แม่อันสู้สู้ แม่อันสู้สู้ ปาด คนมาเบิ่งแม่แม่เป็นร้อยกว่าคนพุ้นน่ะ เกือบ 200 พุ้นเด้ แม่อันสู้ๆ
เออ ตามขี้ค่ะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องเรา
โอ้เฮ็ดงานก็ได้ค่ะละเว้าให้ก็ได้ <laughs> เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ มาแล้ว นะคะ ให้ช่องพี่เลิศลักษณ์ด้วยนะคะ bye bye พะนะให้ก็หอมเป็นบ่คันนี้ <laughs> โอ้วันนี้ทานกล้วยจากแม่
ครับ
แขกแล้วนะคะ
ครับ
โอ้โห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  แซ่บโอ้โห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 
แล้วกินหลายคนเนี่ย
แน่ก่อนเนี่ยพอเลยเนี่ยเวลากินกล้วยนั่นน่ะ
เป็นบีเลยวะ
เออแซ่บหอมกำลังหอมเลย โอ้คือคักคักมันวะ เขาว่าอ้วนเครียดนี่ยังใส่พอเลิ่นเหตุงานบ่จนเครียดเป็นมาเมฟซี่แล้วว่ะ <laughs>
จุ๊บพ่อก่อนแล้วจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บ
จุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน โอ้ยจุ๊บจุ๊บเพื่อกล้วยทำได้ทุกอย่างมันนะ
ด้วยฟังเสียงหน่อยเดี๋ยวเอาฟังเสียง
โอ้
ดีดีดีจุ๊บจุ๊บ
โอ้จุ๊บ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  โอ้ยจะแม่นชื่นใจเนาะเมฟซี่
เดี๋ยวเอาไปให้พี่เดือนน้องไปให้พี่เดือน
อ๋อให้พี่เดือนแม่แป้งด้วยนะคะ ให้พี่ปีใหม่ด้วย นะคะ เสียงแตกๆใครเป็นบ้างครับพะนะ กัน แม่ซี่ นี่ให้พี่เดือนแม่แป้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อันทำไปค่ะ แดนถ่ายให้แม่แม่ดูจ้าพะนะแม่นค่ะเฮ็ดไปค่ะคนเฒ่านั่นค่ะ <laughs> แม่บอน พี่แขกละวา บักนายสามพี่ปีสองพี่เดือนหนึ่งแม่แป้งหนึ่งเป็นเจ็ดหวีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะห้องบักหลามาแล้วมันเป็นบอสามหวีก็เป็น แมนพี่แมนจ้าพี่ ขอบคุณค่ะ สวยงามนะคะฝีมือแม่แม่ พ่อควาน
นางลุงห้ามประทับตาก็ให้ดาวประทับตา
<laughs>
หลงเอ้ย
นะคะ
เดี๋ยวไปเตี้ยไปเตี้ยมึงเดี๋ยวเลย
โอ้ไปเฟียโอ้ยมาคักเดี๋ยวอาบน้ำอีกบ่ อาบน้ำอีกบ่อีตะกี้จับบ่ได้เด้
ท่านจับอาบน้ำ
จะเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้ว
เสียงมาเยอะแล้วนะ
อาบน้ำอีกบ่พี่หลง
ไอ้เด็กบอก เด็กเจ็กเซน แค่มันนั้นวะ
อี นะคะ อ๋อ พี่รัฐเพิ่นว่า ตาเลินมาช่วยเขาทำงานนี่เองเลยไม่มีคนไลฟ์ให้ดูพะนะ
โอ้ยจะแม่นเพิ่นเฮ็ดงานหนักหนักค่ะมื้อนี้
แม่นค่ะพอเลยเห็นงานแล้วเลยบ่ได้ไลฟ์ให้แม่ FC เบิ่ง ต้องอาบน้ำให้พี่หลงอาทิตย์ละครั้ง นี่นะคะ
ไป
นี่ค่ะของพี่เดือนกับแม่แป้ง
แกงกับพี่เดือน ก็ไปใต้สถานนี่คือเป็นหยัง
ย่างเจ็ด
นี่พี่ปีได้ทานแล้วนะคะให้แม่แป้งกับพี่เดือนเลย ไอ้พ่อเลื่อนโอ้ นะตอนนี้แม่หมุนไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนแล้วนะคะ รู้จักสากการป้อนนะ นี่พ่อลืนไปทำธุระอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพัชรานะคะ สวัสดีนะคะ โอ้โห
อันนี้เล็กได้เหรอ
เอ็นยัง พี่ประกายบอกว่า บอกพ่อเลินถ้าปูนใกล้สีแห้งเอาดาวประทับตา แนเดอร์เหยียบเบาๆสิเป็นรอย เลือกอีกมุมใดมุมหนึ่งไปนะ เหยียบสุมุมบ่ได้เลยบ่ค่ะ <laughs> เหยียบก้าวมุมไปเลยค่ะ จะได้ก้าวหน้าแล้วก็ก้าวหลังไปเลยค่ะ เก่าๆเลยค่ะรุ่นนี้ เอ้ยมวนไปแล้ว มวนไปแล้วเนาะ ฮะ นูวามันเป็นเบาๆดอกค่ะนูวานี่ อี มีอันเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ เนี่ย สวยนะคะ ช่างโยธาเก่านะคะ งานประเนียบยกให้ไม่อั้นไปเลย นะคะ น่าเอาเดอะแก๊งมาประทับตานะพะนะ แม่ไม่สิประทับตาสุมุมเลยบ่ค่ะเหยียบพุ่นละค่ะ ถ้าว่าเดอะแก๊งมากกับพุ่นเป็น โอ้มน เออ ขโมยหน่อยๆน่ารัก
น่ารักฮะเนาะ
เล่นต้องเอาข้าวหอมมาเตะบอลกับดาวแล้วแมนอยู่ขานุวาเส้นสไลเดอร์เลย
รอประตูเลี้ยวก่อน
นี่นะสไลเดอร์ เป็นสไลเดอร์ข้าวหอมไปเลยนะคะสเก็ตบอร์ดมวนเป็นยังเลยแล้วเนาะสเก็ตบอร์ดนุวา
ฝนตกมาลื่น
<laughs> ข้าวหอมนี่มากทุกมือ
ย่างบ่ได้เลย
ข้าวหอมนี่มากคักเลยค่ะนี่
กินข้าวแรงพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ความยาวประมาณกี่เมตรครับพ่อเลิน
ฮะ
ความยาวประมาณกี่เมตร
ก็เท่ากับลงทางผมก็กล่าวไม่ถูก
เท่ากับโรงช้าง
แลนโตต้องไปจับกล้องทั้งที่ให้ FC เห็น
เก้าคูณเก้ามันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
99
เก้าสองกับ18
ต้องจับกล้องมาทั้ง
ก็ 18 เมตรเนาะ
สี่นะ ป้าดเป็นตะมวนนี่แหละเนาะเนี่ยมงงี้แม่เป็นตะเล่นว่าสัน นึกว่า โคน ดาวลงเล่นเลยจะทำยังไงไปนะ <laughs> นุกเขาว่าอย่าให้สลุดเด้อค่ะเด้อ เออ บ้าคือนี่แหละเนาะเฮ็ดกรอบสี่เหลี่ยมนั่งแล้ววัดระยะห่าง <laughs> แม่หมุนแม่หมุนหอบสาดม่วนมาเลยค่ะแต่พูนสุดผีค่ะ โอ้ยคืออยู่นี่แหละเนาะหันหมอลำไม่เฮาตัวนี้
นี่ มันเป็นหู บอยันปันมาเหรอ อย่าให้เล็กโพเด้อมันจะกินดากุมบุญเด้อ เออมันจะโพมันจะกินเออมันจะกินดากุมบุญ
นั่นนี่มึงนั่นน่ะโอ้ เงาะย่างกัน <laughs> นี่พอตื่นก็ไม่อั้นนะ
เหมือนมืออาชีพมาก
แมน ผู้ใดสิเด้อมาเด้อผู้ใดสิต่อสร้างค่ะ
แม่แรง FC ผสมคะแนนมาว่าให้ซื้อน้ำก็สิซื้อตะนุ่มล่ะกิน
ว้า เขากินนมบูด
ก็กินน้ำบูดแม่ว่อนว่ากินน้ำบูด
เมวอนบอกว่าพอเติงกินนมบูด
บุญคนหนึ่งพออูด
บ่อูดเป็นบ่ <laughs> เดี๋ยว เมฟซีว่าพ่อเลินให้น้องดาวประทับเท้าหน่อยนะคะพะนะ
ครับได้ครับผมได้
ได้นะคะเดี๋ยวให้มัน
ครับมันแห้งก่อน
กำกามในจักหน่อยพะนะ ฮะสร้างเมื่อพศเออเมนอยู่เนาะคือ
มันต้องให้ดาวให้ประทับตาแล้วก็เดี๋ยวเขียนวันที่นะครับ
แมน
แล้วก็เขียน
เขียนทางเทิงบ่หรือบงมุมนี่
ก็ถามความคิดเห็นของแม่ FC ดู
อ๋อเมฟซีเขียน ประทับเท้าตรงไหนคะ
ต้องอันเขียนอันเฮ็ดแผ่นโปสเตอร์มามือวันเสาร์น่ะเอาริบบิ้นมาผูก มองป้าย
แมน
เปิดสนามเด็กเล่นว่า
แล้วเอาอุปกรณ์มาตั้งด้วยมีโกบอลแล้วก็มี
เออนั่นแหละเอามาตั้งพร้อมมือวันเสาร์น่ะก่อนที่เปิดโรงเรียนใจได้นอนมาเช่น
เฮาก็เอาหมองชุดบาสน้ำพอเลินแมันบ่ชุดบาสเฮาเอาไปทั้งพุ่นดีกว่าถ้าไปหนีไปเขาเฮียน
เดี๋ยวช่างเขาทำให้เดี๋ยวทำให้
โอ้ยมีสนามฟุตบอลสนามชุดบาส
อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับไม่ใช่ลานแสดงนะครับเป็นกิจกรรมนะครับอาจท่านผู้ชมอาจจะว่า เขามีที่การแสดงอยู่แล้วนะครับทำไมต้องมาทำด้วยคืออันนี้คือโรงเรียนนะครับ
ค่ะ เขาว่าเป็นโรงเรียนเป็นสนามเด็กเล่น
คือการสนามเด็กเล่นคือช้างน้องๆช้างเขาก็จะได้มีความรู้ว่าช้างเขาเล่นแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้กิจกรรมนะครับ
เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักในโรงเรียน สวัสดีค่ะแม่ดิวเพิ่นว่า เสื้อแดงอ่ะคือใครคะ เพิ่นว่า กะเบิ่งเอาเด้อค่ะคือผู้ใดค่ะ เอ้ยก็อยากแต่เขาบ่ฮู้เนาะ อาผาแง่หนาคือบ่ใส่สีแดงมาเลยล่ะค่ะแม่ โอ้แดงเบิดจุดเนาะ
อันนี้ใส่ที่เพิ่นให้มา หนักกันหมดนั่น
แล้วก็ท
กลับบ้านนะพี่เนี่ย ยังไงสิมาอีก
ำท่าถามแม่ดิวแม่ดิวแล้วก็ทำท่าถามไปสั่นละแล้วก็ฮู้แล้วก็อยากแซว หุ่นไทยถ้าไม่อั้นก็พวกเราสามคนจะคือกันอยู่นี่แหละค่ะ แบบยืนสั่งยืนสั่งยืนสั่งค่ะยืนสั่ง
ขนาดไม่ละเท้าแต่ใส่ขึ้นไปของ
มันนั้นมันสูงตี ยอดเลยนะฮะงาน
ยันเหล็กมันโผล่อยู่หมุนมันมาผูกนี่ยันมันกินขาสั่ง เน้นๆเด้อ เน้นๆว่ามันถือขา
พี่ดิว ให้คะแนนพิเศษไม่อั้น200คะแนนค่ะ เบยพอแล้ว ชุดดำสปายแดง ต้องเป็นชุดแดงสปายดำนะคะ พอปูนใกล้แห้งอย่าลืมนะคะไม้กวาดทางมะพร้าว มาขีดเป็นเส้นอย่างนี้ อ๋อเป็นลายเหมือนคอนกรีต อ๋อค่ะจะไม่ได้เกิดอันตรายขอบพระคุณนะคะ หุ่นนี้ไม่มีใครหัวเราะนี้ไม่มีใครเหมือน <laughs> พี่อ้วนเป็นมา พี่หลง นะ ด้วยความร่วมมือของพ่อแม่เดอะแก๊งนะคะมันคือหลุมๆมองไหนแม่นบอไม่อันนั่งไปหนีมันคือหลุมๆมองปลากระเยงมันต่ำ แม่นบอ
ปลากระแย่งต่ำอยู่
เนาะอุ้ยนี่มันนั่งอยู่มองปลากระเยงต่ำเอง โอ้พี่ประกายเพิ่นว่าแน่ๆเอาแม่วอนกับน้องเหรียญขึ้นเหยียบดูก่อนว่าสีน้ำหนักได้บอกพะนะเบ๊กิ่งผู้ใดบุล่ะค่ะ เนี่ยไปอยู่มองนี่ตามอีหลีละนี่
อันพ่อข้า อันดอกไม้ขอเสียนได้บ่มีเอกนะเบื่อบ่
มันตามอีหลีอีหลีไม่อันเนี่ยไปในกล่องก็ยังแนมเห็นเลย น้ำมันสิไปหุ่มหมองนั่นดิ ฮะ
เอาถังมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากูดักไปใส่ในย่ายแล้ววะ อุ้ย ยายละวะกูดักไปใส่หมองนั่นนะวะ เนี่ยไปหมองปลาก็ยังมันต่ำ
ถังมาเอาจากวันนี้ไปใส่หมองกัน
เนี่ยเวลาฝนมานั่นน้ำมันขังอยู่นั่น
บางครั้งบางครั้งบางครั้ง
บ่ขังตี
ตามหมองปลากันแย่งกันมองในมองด้านเสียง
บ่ยายแล้วว่าเอาปูนไปใส่หมองนั่นให้มันเสมอกันมัน
มีฝุ่นอยู่ใส่
จักแล้วหามันมีฝน
บ่ละ
มันจะสูงหนังมันจะอะไรมาพี่
เมน ผู้ดำจักเด้อบานนี่
ไปอยู่ใส่ เอาคู่ยืนอยู่ดินั่นแหละพอเห็นมันได้มัน
ไป
เออตักมาใส่หมองด้านเสียงน้อยๆน่ะ
ทำ กายภาพบำบัดเพิ่งมาอ๋อ ก็เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ สู้ๆนะคะไม่เร็วสู้ๆเด้อ คู่แท้ไม่ว่อนเนี่ย <laughs> เนาะ
เมื่อไหร่จะเอาคู่เถียงไหม
แม่นบ่
คู่เก่าแล้วอยู่ใส่ล่ะ
เอาคู่แถมไม้ไปตักน้ำให้เสมแล้วก็เอาคู่น้ำเสมมาตักปูนมันจะค่อยไปสกปรก
เออ
เอาคู่ไม้ไปตักน้ำมาให้เสมแล้วเอาคู่น้ำเสมมันติดปูนแล้วเอามาตักปูน
เพราะตรงนี้มันจะได้ทำให้น้ำมันไหลออกเนาะแมนอยู่
ไป
เพราะเนี่ยไปทางเทิงมันเสมอกันแล้วแบงบุญเนี่ยทางผีของป่ากันเนี่ยมันหลุม
มันรักมันง่าย
อืม
เอ้ยหมูเขาดี
ปกติเขาเคลียร์ดินมันปูนมันหนีเบิดเด่น
ตอนนั้นยังสนุกไปแล้ว
อืม
สนุกไปตามมันเลย
อืม แมนสวยมากๆเลยนะฝีมือไม่อั้นนะป๊าดมี FC มาเป็นกำลังใจให้ไม่อั้น257ท่านเลย โอ้ยพนา เข้าได้อยู่นะคะ เข้าได้รถเข้าได้อยู่ค่ะ
แล้วตรงนั้นค่ะก็จะเอาดินมากบ
แมนค่ะ เอาไปตัดหญ้า เราก็สิไปหาตัดหญ้าคือกันละวะ โอ้ยอย่าเฮ็ดช่วงคืนเถอะอย่าไปหยาอาชีพแม่อัน อย่าไปแย่งอาชีพเราให้เราเฮ็ดผู้เดียวเฮาสิได้จ้างเราไปเฮ็ดอยู่เฮียนนั่นล่ะ
จับเบิ่งทีนึงเห็น
<laughs> เรามีอาชีพหลักให้แม่อันกับพ่อตึงแล้วนะแม่อันกับพ่อตึงเราคือสิมีเงินใช้แล้วบัดนี้ <laughs> แล้วบอกได้ไปตะมวนเลยมีเงินใส่ปะนะ สวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ดาราลินเดอร์สวัสดีค่ะ เมียนค่ะเวลานางหลินพี่จังนางหุ่มตบมือให้กันแล้วก็ ยังล่ะ
เอามือคุยเอาให้ตบ
<laughs> ยายเลยยายเลยลงหัว มันตะลุโตนเลยเอามือโกยเอาเพิ่นมาก็คือว่าเสียมตะกี้ล่ะค่ะ มือโกยเอา เอาไปใส่ตรงนั้นมันต่ำนะ ตรงบากระแยง
มองพักกันแห้ง
แมน
บริที่ไปหลายเด้เขาขูดมาขึ้น
เอาเธอก็บ่มาขูดเนาะใครสิขูดเป็นเนาะ นี่นะตอนนี้ก็พ่อๆก็เริ่มเสร็จพ่อๆเด็กแก๊งเราก็แยกย้ายไปตัดหญ้าบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ นะ เก็บ เขาอื่นอีหยังนะแม่อันของเทิงไหม เขาอื่นเฮ็ดอีหยังนะ
โอ้แต่งหน้าปูน
อ๋อแต่งหน้าปูน
ถ้าแต่งหน้าปูนให้ไม่ให้มัน
บ่ให้มันเรียบแห้งเลยบ่
จะว่ามันเหลือบแห้งให้มันหยาบๆแล้วสะเก็ดบอดมันก็จะได้ไหล
มึงก็ตำนางลงไป ตำมองนั้นนี่
มองดำเสียมนั่นเลยได้ว่ามันตำหมองนั้น
ตำมองนั่นน่ะตอหม้อนั่นล่ะ พี่เลิศกลับบ้านแล้วเหรอคะ
เลิศเข้าโรงเรียนค่ะ
พี่เลิศเข้าโรงเรียนซุ้มใหญ่ค่ะ
เอา
เอาก็มันตำเฮงจ้ะว่ะ พี่เลิศไปซุ้มใหญ่นะคะ อยู่กับพี่อ้นนะคะส่วนแม่อั้นกับพ่อตึงก็มา ทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียน นะคะ ใช่ค่ะทำสนามเด็กเล่นกันค่ะ สนามเด็กเล่น เด็กน้อย เออ นั่นแหละวางสันละง่ายดี <laughs> งามเนี่ยเนาะไปตำเมน สมเกียรติก็เต้นพันนะ โอ้ยแม่พี่ไม่ได้แม่พี่อ้นก็ใส่ชุดเวลาค่ะ <laughs> โอ้ยพี่ดาราลินนะว่าคิดกันเมื่อไหร่คะไม่รู้เรื่องเลยค่ะเมวอนบุญละค่ะต้องถามเมวอนเด้อ <laughs> นุ่งกระบงหูคือกันเห็นแต่กระโทรมาบอกไปซอยกันเฮ็ดงานเด้อค่ะ เอาไว้จัดงานปีใหม่ย่าพะนะ เออคือนี่แหละเนาะ เมนบอพากันนอนอยู่นี่เลย <laughs> เมนจ้ะนี่แม่แก๊สแม่แก๊สต้องมานั่งอยู่นี่ไอ้ที่หูนั่งอยู่นั่นบ่หูดอก พุ่นละมองคุณแม่พุ่นละเขางามพุ่น ก็เฝ้าเฮ็ดเฝ้าล่างตัวเนาะ
ตักขึ้นเลย
แม่อันกำลังเก็บรายละเอียดนะคะ ให้มันบอกมันนั่นไอ้เถิบ เพราะว่าเฮาไม่ได้เคลียร์ปูนไปพุ่นปูนมานี่เบิดเลย เขาก็บ่ฮู้เฮ็ดเนาะฮู้แต่นางสั่ง
จักแล้วไปสิ
เนาะอันนี้คนบ่ฮู้เฮ็ดเนาะฮู้แต่นางสั่งแล้ว
นั่นก็สูงด้วยมันต่อ
สูงแม่น
ข่อยบ่แม่นสร้าง ให้น้ำไปแน่
โอ้เห็นแต่เกาะเป็นปาก
ให้น้ำออกมานี่ก้นเอาอุ้ย ตักไปพูนได้หลายก็เป็นหยังเอาให้นิ่งต่ำๆเนาะ
นี่ก็แม่แม่ FC ก็เห็นความสำเร็จของโรงเรียนแล้วนะคะเสร็จไปแล้วนะคะ
ตักฝารถได้บ่อุ้ย
จับปากกันแย่งอย่าอยู่ นะคะ ก็ถ้า ไม่อันเราจบไลฟ์เลยเนาะ ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพี่เลิศรักด้วยนะคะ bye bye เวลาเก่าหอมหากินน้ำก็หอมระบาดนี่ เจอกันไลฟ์หน้าเด้อแม่แม่ FC
นี่ก็ย่อนข้าวหอม